ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ FC ທີ່ຢູ່ໄທຢູ່ອາເມລິກາເນາະ. ຄືຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຫານ້ອງຊາຍ ມາຫານ້ອງຊາຍ ມາຈອບເບິ່ງປາທີ່ເຮົາຊື້ໃຫ້ກ່ອນໄປອາເມລິກາ ເຫຼືອບໍ່ຫຼືບໍ່ເຫຼືອ ໜ້າຈະບໍ່ເຫຼືອເນາະ. ໄປຢູ່ອາເມລິກາກັບຢູ່ລາວກໍບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັນ ຄວາມຮູ້ສຶກກໍຄືຢູ່ລາວຄືເກົ່າ ເພາະວ່າທຸກໆ 2 ມື້ມັນກໍຂໍເງິນຄືເກົ່າ ຄິດວ່າມັນຊີວິດແລ້ວໃດ ບາງເທື່ອກໍໃຫ້ຄຳສອກຄຳສີ ເອົາເງິນມາໃຫ້ ເອົາເງິນມາໃຫ້ ແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ ຊື້ໂທລະສັບໃຫ້ນີ້ແຮ່ງໜັກກວ່າເກົ່າ. ຄືມື້ວານນີ້ກໍແຊັດມາເນາະ ແຊັດມາວ່າມາເບິ່ງແດ່ ຕີນຂາດວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ກໍຕົກໃຈ ອ້າວ ຢູ່ຊື່ຄືວ່າຕີນຂາດ ຢຽບແກ້ວ ໜ້າຈະໄປຫາປູຫາປາ ແລ້ວກໍຢຽບແກ້ວ ຢຽບແກ້ວ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປຫຍິບບາດນີ້ ບໍ່ໄດ້ບອກຜູ້ໃດ ມັນອັກເສບຕິບາດນີ້ ຢຽບແກ້ວກໍບັກໜັກໆໜຶ່ງນະ ກວ້າງຂະໜາດນະ ຢຽບແກ້ວນະ ຄັນຫຍິບກໍຄືປະມານ 5 ຫາ 10 ເຂັມພຸ້ນແຫຼະ. ນີ້ຕອນນີ້ກໍຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ <sighs> ບໍ່ຈັກຊິວ່າເນາະ ເຊົາກໍເຊົາບໍ່ໄດ້ ຈັບເຂົ້າຄຸກກະນ້ອງຊາຍຕົວເອງກໍອີ່ຕົນ. ນີ້ກໍຊິພາໄປໂຮງໝໍເດ້ນີ້ ມາຮັບໄປໂຮງໝໍ ມາຮັບໄປໂຮງໝໍ ພາໄປສົ່ງໂຮງໝໍ ຢ້ານຕີນຂາດເດ້. ດຽວຊິໄປເບິ່ງປາກ່ອນເນາະ ວ່າຍັງບໍ່ຫຼືບໍ່ຍັງ ທາງກໍເປື້ອນຂະໜາດ. ຖາມຫາປາວ່າເບິດແລ້ວວ່າຊັ້ນ ເຫຼືອແຕ່ບໍ່ບໍ່ຈັກ ກູເບິ່ງຄັກແລ້ວນີ້.
ນີ້ແຫຼະ ຝົນຕົກໃສ່ມີນ້ຳ ມັນແຫ້ງເບິດ.
ແລ້ວໄປໃສປາບັດນີ້ ກິນເບິດ ປາ 200 ໂຕ. ມຶງວຽກມຶງກະຖາງແໜ່ ມຶງຊິໃຫ້ຫຍ້າມັນປົກຫຸ້ມຄໍມຶງເລີຍບັດນີ້.
ເອົ້າ ໄຂ່
ເບິ່ງຊົງເສຍ ໃສ່ຂາຂາດ ເດ້ ມັນແຫ້ງເດ້.
ແຫ້ງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ລົງເຮືອນສອງມື້.
ໂອ້ໂຫ ມຶງຊິໄປຄລີນິກ ຫຼືວ່າຊິຊື້ຢາມາກິນ?
ອັນນັ້ນຕິດບາດມາຕິດເອົາກໍໄດ້ ຈັ່ງໃດຄ່ອຍຊິສັກຢາ.
ສັກຫັ້ນແຫຼະ
ຢາເນາະ
ໄປສັກຢາກັນເຕຕານົສ ມີຢາສັກຕ້ານເຊື້ອ.
ຄືບໍ່ບອກກູ ກູກໍຖາມຢູ່ ບໍ່ໃຊ່ກູກໍຊື້ຢາເຂົ້າມາເອງນີ້. ຈັ່ງໃດບັດນີ້? ຢຽບແກ້ວ
ຢຽບຫີນ
ຢຽບຫີນ
ໄປຫາປາເດ້ ມັນຢູ່ໃນນ້ຳ ມັນບໍ່ເຫັນ ກິນນ້ຳໜອງ.
ແລ້ວມັນເຂົ້າເລິກປາດ ມຶງໂດດ
ຍ່າງທຳມະດາ ຍ່າງໃນແຄມນ້ຳ
ເລືອດຄືຊິອອກຫຼາຍຂະໜາດ.
ໂອ້ຍ ຈົນມາບໍ່ໄດ້ເວີຍ.
ย่างข้าวหนึ่งผักย่างข้าวหนึ่งผัก เหลือเต็มอยู่ บ่ได้ลงเฮือน2 มื้อมันแห้งหน่อยหนึ่ง
จังได๋บัดนี้ ไปโรงหมอ ฮะ
มันก็บ่เจ็บปานใด
เอาเงินให้นี่น่าจะเซาเนาะ หรือจั่งใด ซื้อยาแดงเอามาใส่ ร้านขายยามีบ่แถวนี้ คร้านออกไปออกมาอีก
ข้างหันเชื่อ
ร้านขายยาข้างร้านซื้ออีก โอ้ มึงสิไปซื้อเองข้างร้านซื้อ
ย่างได้บ่
เป็นแต่ไปส่งเนี่ย ย่างบ่ได้อีก ต้องออกเขาออกเขาอีก รถจักรเขาก็บ่มีนะแถวนี้ ตอนนี้เราก็สิออกไปซื้อยาเนาะทุกคนเนาะ สิว่าภาระก็ว่าแม่น สิว่าหยังก็แม่น แต่มันก็ถิ่มบ่ได้ น้องชายนี่แหละ น้องชายผู้เดียว หัวแก้วหัวแหวน นี่ก็ออกไปซื้อยาอีกแล้วนี่ กลับมาใหม่ ตอนโทรถามหาว่าเอายาบ่ คิดว่าสิพาไปโรงหมอ ช่วงทำอิฐน่ะคิดว่าสิพาไปโรงหมอ คิดว่ามันแฮงหั้นนะ เพิ่นส่งมาทำอิฐหา มันใหญ่ บาดมันใหญ่แฮงขนาดนะ คิดว่าต้องพาไปโรงหมอไปหยิบ มานี่มาฮอดแล้วมันเซา แสดงว่าเพิ่นหาเหยียบแต่โดนแล้ว เหยียบแต่โดนแล้ว แล้วก็รูปเก่าหาถ่ายไว้ รูปเก่าหาถ่ายไว้ แล้วก็ส่งรูปมาเพื่อมาเรียกค่าไถ่ และให้ข้อยเข้ามาบัดนี้ ปกติมันหาสิเซาแล้วเดี๋ยวนี้นี่ ซื้อยามาทากินยานี่ก็เซาแล้วนี่ นี่ต้องได้ออกไปซื้อยาใหม่ ตอนแชทถามว่าเจ็บแฮงเป็นแฮงย่างบ่ได้ว่าซั่น ว่าแต่อ้ายมาก็ <coughs> แล่นลงมาหาเลยเนาะ นี่ก็สิออกไปซื้อยาให้เพิ่นเนาะทุกคนเนาะ คือมื้อนี้ก็สิมีทีมงานเผิงอากอยมาเนาะ กับทีมงานอินดี้ ซื้อแบ้ให้ทีมงานกิน แล้วก็สิพากันสังสรรค์เล็กน้อย แล้วก็มื้อวานนี่ก็เอาช่างไปเบิ่งเนาะ สิเฮ็ดเฮือนน่ะได้บัดนี้ น้องชายกะเอื้อยกับอ้ายเขยก็สิไปทำงานอยู่ไทย ว่าสิเอาน้องชายไปนำว่าซั่น จักสิรอดหรือบ่รอดไปอยู่ไทยก็ได้ ย้านไปโวยวายไปสูบยาบ้าอยู่นะ พอดีเขาฆ่าถิ่ม พอดีเข้าคุก ตอนนี้เราก็ไปซื้อยาให้เพิ่นเนาะ บ่จักสิว่ากัน เห็นกับอีต้นเบิ่งสภาพ คือสิบ่แม่นคนแหละนะ เฮ็ดโกกโวกอยู่ โอ้ เดี๋ยวเขาไปให้เพิ่นกินยาแล้วก็สิเมื่อนะทุกคนเนาะสิไปหา ผึ่งเอาก้อยนั่นนี่มาหา ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะซื้อยาให้หัวแก้วหัวแหวน ยาล้างบาดยาต้านเชื้อ แล้วก็สิเอาเงินยัดสินำ50,000ตอนอีกว่าสิให้100,000เปลี่ยนใจเพราะว่าซื้อข้าวมาให้ กับอาหารซีนเสิร์ชมาให้ก็เต็มอยู่ มันอาจจะบ่ได้เอาไปซื้อหยังนี่ 50,000นี่ก็ได้แล้วนี่10เม็ด เอาแท้เอาว่าซ้ำส่งเสริมนะนี่คันบ่ให้ก็อีต้นเฮ็ดหน้ามอมแมมมอมแมมอยู่ ตายเลย เบิ่งทางเขา เฮือนเขามีแต่หลังใหญ่ๆส่วนเฮือนตัวน่ะ อุกปุกอยู่เฮ็ดแล้วสิเอาไปอยู่นำเนาะก็บ่ฮู้มันสิไปหรือบ่ จักสิบ่ฮู้ว่าสิดัดนิสัยจั่งใดดี เฮ็ดที่ขยะขาแท้ๆมันเศร้าแต่ต้นเลยนะ
นะบ่ไปโรงเรียนตรง เฮ็ดจะได้ปะ
กันล่าง เห็นเงินมันก็เศร้าเลยนะนี่
เศร้า เนี่ยเข้าให้ล่างก่อนบ่
อันนี้เป็นหยังวะ มันก็ล่างก่อน
ใช้สมุด ตัวนี้กินแน่เลยวะ
กินเข้าไปแล้ว2 เม็ดกินข้าวแล้วกินเข้าไป2 เม็ด
ยามปีเด่น
นั่นแหละต้านเสื้อ ป้าเฮา ไปคนขี่ไข่
วันดาตื่น
เดี๋ยวไปคลิปใหม่เนาะทุกคนเนาะ
มือได้ปะ
บ่ต้องโทรมาหากูอีกเด้อบัดนี้เด้อสิบล็อกมันไว้แหละ โทรมาบัดนี้มีแต่ขอเงิน
ขอเงินแหน่
ขอเงินแหน่ซื้อข้าว ขอเงินแหน่ ซื้อนั่นซื้อนี่บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า